สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับกอแก้ง
กาเกีย
ฟลาเวอร์
ฟา เวอร์
เอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำอะไรนะคะ
ไปทำเค้ก
ค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนไปพูดภาษาเหนือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนไปทำเค้กแบบง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะทำเค้กจากโอริโอแล้วก็ฟันโอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นเค้กที่ง่ายๆนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถทำตามได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แค่ใช้สองอย่างก็พอค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือ นมโรงเรียนหรือว่านมจืดรสใดก็ได้นะคะนำมาทำเค้กนะคะค่ะ เราก็จะพาทุกคนเข้าครัวไปทำเค้กแล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับภาษาเหนือที่เราจะเป็นการทำเค้กแบบวิธีการทำอะค่ะ เราจะอธิบายเป็นภาษาเหนือ แล้วก็แปลให้ทุกคนฟังด้วยใช่ไหมคะ ค่ะน้องเกียร์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พี่แกงยังไม่พร้อมเลย
อ้าว
ล้อเล่น <laughs> ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับการทำเค้กกันเลยค่ะทำแบบง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไปพบเลยค่ะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเข้าครัวนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำเค้กนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่สามอย่างนี่เลยนะคะ อย่างแรกก็คือนี่ฟันโอค่ะ แล้วก็นี่เลยครีมครีมโอนะคะ แล้วก็นี่เลยนมโรงเรียนค่ะ แต่ว่าเราจะใช้นมอะไรก็ได้นะคะ เป็นนมจืดจืดนะคะ ที่จะนำมาทำเค้กในวันนี้นะคะ แล้วก็เราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ว่าทำอะไรต่อนะคะ ไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหักขนมฟันโอโอริโอนะคะ เราก็จะหักหักบิดบิดแบบนี้ใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้แล้วก็เอาใส่ถุงนะคะ แล้วเราก็จะทำอะไรต่อคะนำไปบดใช่ไหมคะ
เอา ใช่ค่ะ
บดให้ละเอียดโดยการใช้สากโคกหรือใช้เอ่ออะไรก็ได้ที่ตำๆได้นะคะ ที่สามารถทำให้มันละเอียดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หรือถ้าไม่มีน้องเกียร์บอกว่าอะไรนะคะ ให้เอาหัวโขก
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้นะคะ หัวโขกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหัวจะเป็นแผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลอีกก็จะยุ่งยากไปอีกนะคะ เราก็ให้ใช้สากโคกนะคะ หรือว่าใครมีเครื่องปั่นนะคะ สามารถนำไปปั่นได้ใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้านำไปปั่นก็จะเร็วหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะก็คือขนมที่เรานำมา ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะนำไป บดให้ละเอียดนะคะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
นี่นะคะที่ที่จะเอามาบดนะคะ
ค่ะนี่แล้วก็ค่อยๆนะคะค่อยๆตำไปอย่างนี้เลยนะคะ ตำไปจนให้มันละเอียดแล้วก็พอละเอียดเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับนมใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ แทมแทมแทม อันนี้นะคะก็คือเป็นขนมฟันโอแล้วก็ครีมโอใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นที่เราบดๆเมื่อกี้นะคะก็นี่ก็จะละเอียดประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะนำไปผสมกับนมนะคะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะนี่เดี๋ยวเราจะเท นมโรงเรียนนะคะลงไปผสมกับขนมที่เราได้เตรียมไว้นะคะก็ค่อยๆเทลงไปใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะเทแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะคนผสมกันให้เข้ากันนะคะค่ะ นี่นะคะก็คือที่เราผสมกับนมไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปเทใส่ในถ้วยกันเลยนะคะหรือว่าใส่ในจาน ก็ได้นะคะที่ทนความร้อนนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันนะคะและก่อนที่จะเทลงในถ้วยหรือจานนั้นนะคะเราจะต้องทาน้ำมันก่อนนะคะเพื่อไม่ให้มันติด ถ้วยใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะคือถ้วยที่เราเตรียมไว้และเราได้ทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำ ตัวเค้กใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะลงมาเทในถ้วยนะคะน้องเกียร์เทเลยค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเห็น ค่อยเทนะคะ นี่เนื้อก็จะประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่เรานึ่งกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
แทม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 นะคะนี่ก็คือ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเรานำมา นึ่งนะคะที่ หม้อนึ่งนะคะแล้วก็ ตั้งไฟเดี๋ยวตั้งไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะรอให้มันสุกนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่ามันจะสุกยังไงเราจะใช้ ไม้ที่แหลมๆอะค่ะจิ้มลงไปหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะคะจิ้มลงไปดูนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันสุกหรือไม่สุกนะคะก็ดูจากที่ ถ้าเกิดติด ไม้ขึ้นมาเนื้อเค้กติดไม้ขึ้นมาก็แสดงว่าเค้กเรายังไม่สุกนะคะแต่ว่าถ้า เนื้อไม่ได้ติดขึ้นมาแสดงว่าเนื้อเค้กเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูตอนสุกกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็คือเค้กที่เราทำกันนะคะ นี่เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราตกแต่งให้สวยงามก็นำมารับประทานได้เลยนะ เอ๊ะกล่องอะไรอ่ะ น้องเกียร์อยู่ในนี้เหรอ น้องเกียร์
เลยอยู่นี่ไง
อ้าว <laughs> เค้กเสร็จแล้วนะ ลองไปดูไหม
ไปดูสิ
ไปไป แทมแทมแทมนี่ไงน้องเกียร์เค้กเราเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ทำเองกินเองค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดภาษาเหนือเกี่ยวกับวิธีการทำเค้กกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ และเราจะมาสอนภาษาเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วิธีแรกที่เราทำเมื่อกี้ก็คือเรานำขนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรานำขนมมาทำอะไรเอ่ย
มาบด
มาบดให้ละเอียดนะคะ ในภาษาเหนือก็เรียกว่า เอาขนมมาขยี้มาขยำให้มันละเอียดแล้วก็ใจสากโคกตุบตุบตุบให้มันละเอียดนะคะ ก็หมายถึงนำสากโคกมา ทำให้มันละเอียดใช่ไหมคะ มาทุบให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนที่สองค่ะ เราก็นำไปผสมกับนมใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราก็นำขนมฟันโอโอริโอไปผสมกับนมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือภาษาเหนือจะพูดว่าเราเอา เอาขนมนะเจ้าไปผสมกับนม นมรสจืดรส จืดเท่านั้นแล้วก็หรือว่าใช้นมโรงเรียนก็ได้นะเจ้า ก็คือนำนมรสจืดนะคะ ไปผสมกับขนมที่เราบดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สามคือ เราเอา เราเอาไปทำอะไรคะ
เอา
เอาไปนึ่งใช่ไหมคะ
เอาไปนึ่งให้ให้มันสุก แล้วก็เอาไม้จิ้มไปดูว่าเนื้อมันจะติดไหมถ้ามันไม่ติดแปลว่าสุกแล้วถ้ามันยังติดแปลว่ายังไม่สุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในภาษาเหนือนะคะ ก็คือจะพูดว่า ฮือเอาขนมเค้กตีย่าไว้ตะกี้แล้วตีผสมกับนม เอาไป นึ่งในหม้อนึ่งหรือหม้อไหซึ่งเนาะ
ค่ะ
ใช่ หม้อไหซึ่งก็คือหม้อนึ่งนั่นเองค่ะ ไปนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มดูนะคะ ว่ามันจะติดไม้มาไหมนะคะ ก็คือภาษาเหนือจะพูดว่าฮือเอาไม้จิ้มดูว่ามันจะสุกกอ ถ้าสุกแสดงว่าเนื้อมันจะบติดขึ้นมาเนื้อเค้ก แต่ว่าถ้ามันสุกแล้ว ก็คือเนื้อมันจะไม่ติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้ายังไม่สุกเนื้อ เนื้อมันจะติดขึ้นมานะเจ้า อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ทดลองกันดูนะเจ้า ก็ แค่นี้เราก็จะได้เค้กออกมาแบบง่ายๆ ก็ก็คือย่ากินเองได้ทำเองได้เป็นวิธีง่ายๆ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะเจ้าเป็นวิธีที่บ่ยากแม่นก่อนน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ เป็นวิธีที่ไม่ยากเพื่อนๆสามารถ
ไม่ยุ่งยากไม่โวยวาย
ใช่เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ เป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการทำเค้กของพวกเรานะคะ เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็วัตถุดิบใช้ไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพื่อนๆสามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ ใครทำแล้วหรือ เอ่อมีวิธีอื่นๆก็มาบอกกันใต้เม้นต์ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะพัฒนาภาษาเหนือหรือว่าอยากจะเรียนรู้ภาษาเหนือหรืออยากจะมาดูพวกเราก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้มากใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ และก่อนจากลานะคะ น้องเกียร์ก็ยังมี
เพลงค่ะ
มีเพลงมามอบให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย
ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆเหลืองวังมีเจียวไตร่วงเหลืองอ่ะมีหูมีตาหางยาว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 
พอละมั้ง
เออ
ยาวพอแล้ว
ใช่
โอเคค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดอะไรคะ
ติดติดตามค่ะ
กดไลค์
กดแชร์ค่ะ
กันเยอะๆนะคะ แล้วก็พวกเราก็แกล้ง
ค่ะ บ๊ายบาย โกเกียฟาเวอร์
flower ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บาย
ย เต้นโชว์หน่อย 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 เร็ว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  เอ้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ